สวัสดียามเช้าค่ะพี่น้อง สวัสดีวันพระค่ะ มื้อนี้บุรีรัมย์ ประมาณสิบสี่องศาค่ะ เย็นสบาย ถ้าบ่มีลมนะคะ พอดีช่วงนี้ สวยมากกับมีลมแน่จักหน่อยค่ะ ก็เริ่มเริ่มหนาวแน่แล้ว มื้อเช้านี้สิบเอ็ดองศาค่ะ ท่านผู้ใดมักอากาศแบบนี้ก็ถือว่าเย็นสบายนะคะ มาเด้อพี่น้องมื้อนี้พาจี่ข้าวค่ะ กินแบบ บ้านบ้านเฮาค่ะข้าวจี่ทาไข่ไข่ปิ้งค่ะพี่น้อง ปิ้ง ไข่ปิ้งปิ้งเนื้อ กินข้าวเช้าค่ะ หลังจากใส่บาตรแล้ววันพระแล้วนะคะแล้วก็ปิ้งเนื้อกิน ข้าวเช้า อยู่ข้างกองไฟค่ะพี่น้อง บรรยากาศค่ะให้เบิ่งบรรยากาศ หน้าบ้านยามมื้อเช้า บรรยากาศดีดีค่ะพี่น้อง ลมเริ่มมาแล้วค่ะสวยมากกับลมเริ่มมาแล้ว เจ้าของช่องบ้านตื่นค่ะว่าได้ไปโรงเรียนโรงเรียนปิดบ่มีกำหนดเปิดค่ะ เรียนอยู่บ้านเอา รักษาสุขภาพกันเด้อพี่น้องเอ้ยอากาศก็หนาวเปลี่ยนแปลงโรคภัยก็หลาย มามาค่ะมากินข้าวข้ากองไฟหันเข้า มาค่ะพี่น้อง เนื้อปิ้งฮอน กำลังห่อนๆค่ะ เนื่องจากว่ายายกินเผ็ดบ่ได้นะคะก็เลย เอาน้ำจิ้มสเต็กแทน เนื้อย่างยั่วๆค่ะพี่น้อง สเต็กเนื้อสเต็กเนื้อเตาถ่านค่ะ ไข่ปิ้งค่ะ ว่าสิบ่ให้สุกเลยสุกซ้ำ เวลามีโรคระบาดจั่งซี้เราไปไสบ่ได้เนาะค่ะพี่น้อง ก็มีแต่พากินหั้นแหล้วค่ะ เราไปเที่ยวไปเบิ่งหม้องใดก็บ่ได้ค่ะ ในบุรีรัมย์นี่บ่ทันได้ พาพี่น้องไป เบิ่งเขากระโดงเขาพนมรุ้งนะคะ ไปบ่ทันได้ โอ้ อันนี้ก็บ่ทันสุกปานใด บ่ทันสุกเลย ตั้งไว้ก่อน ปิ้งอีกจักหน่อยก่อน อันนี้สุกแล้วกินอันสุกดีกว่า เนาะค่ะพี่น้อง บ้านเฮาก็มีจั่งซี้ล่ะค่ะ ของอยู่ของกิน ข้าวจี่ค่ะพี่น้อง แล้วแหละค่ะสำหรับอาหารเช้ายายมื้อนี้ ก็รอแต่คุณนายตื่นนะคะ คุณนายบ่ทันตื่น สำหรับคลิปนี้ก็ ทักทายพี่น้องยามเช้าแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากช่องน้องแมรี่ชาแนลเนี่ยเด้อค่ะ เป็นภาษาไทยเด้อค่ะ น้องแมรี่วักชาแนลค่ะ ฝากกดติดตามฝากให้กำลังใจ ยายกับน้องแมรี่เนี่ยเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ